ครับวันนี้เรา จะมาทำคะน้าหมูกรอบ
โอเคเริ่มแรกอะไรครับ
ใส่น้ำมันไปเมื่อกี้แล้ว
โอเคแล้วใส่กะอะไร
กระเทียม
ใส่ไปเลยเร็ว
กระเทียม
เร็วๆดิ
เยียงเยียก
ไอ้นี่ร้อนแล้วเร็ว เจียวเลยเจียว
ให้น้ำมันมันร้อนขึ้น
เจียวเลยเจียวเจียว หอมยัง หอมป่ะหอมยัง นี
หอมมาก หอม่มากเลย
หอมมากใส่ คะน้าไปคะน้า
ดู
ไม่แล้ว เดี๋ยวพ่อช่วยดีกว่าไหม เดี๋ยวพ่อช่วย
เลย
โอ้โหปล่อยไม่ได้เลยครับเชฟคนนี้ครับ นั่ง
โอ้โหสูงขนาดนี้จะไม่ถึงเลย
โอ้โห หมูกรอบ
กรอบยอดอ่ะ
ใส่น้ำไปนี่คะน้าหมูกรอบอยากให้มีน้ำหน่อยนึง มีน้ำหน่อยนึงอ้าว ใส่ผงปรุงรส ที่เราทำลงไป เนี่ย ต้องใส่ซอสหอยไป ซอสหอยนางรม ใช่ไหม โอ้ยอร่อยมากเลยนะเนี่ย ดูสีก็รู้แล้ว สีสันสวยงามมาก ใส่แม็กกี้ไป โอ้ย อร่อยไหม อ้าวเมื
คนอร่อย่
อผัก สุกดีแล้วใส่นี่ไป
ถึงเวลาเทพเจ้า
เทพเจ้าหมูกรอบอ้าวโห
นี่ไงเป็นหมูกรอบแล้วตอนนี้
ใช่เป็นคะน้าหมูกรอบแล้ว
คุณพ่อ คุณพ่อคุณพ่อคุณพ่อลองกลับดูดิคุณพ่อกลับบ้าน
ทำบ้าง ระวังอย่าให้หมูกรอบรสร่วงนะ เราไม่ต้อง
ถ้าหมูกรอบ
กระดกก็ได้
ถ้าหมูกรอบหมดนี่เนี่ย
นะ
นี่คงสวยวันนี้คงมันกินเนี่ย
คะน้าหมูกรอบนะนี่คือคะน้าหมูกรอบเข้าใจไหม
คุณพ่อคุณพ่อ ถ้าคุณพ่อทำให้มันเรียบร้อยอ่ะเราจะได้กินแต่อันเนี้ยไม่เรียบร้อย คงตัววันนี้คงไม่ได้กินหรอก
เสร็จคะน้าหมูกรอบ เนี่ย ง่ายมากเลยเห็นไหม ข้าวเย็นหนูนะเนี่ย โอเคไหม
เมื่อกี้เพิ่งกินไปอะ
ลองไหม ดูแล้ว
ไม่
<laughs> โคตรอร่อย
ไหน โอ้โหยำคำใหญ่ทำไมอะ ต้องเป่าเยอะๆเพราะมันร้อนมาก
ลองดูนะ ไม่ร้อนแล้วไม่ร้อน
จริงเหรอ
อืม
โอ้ โอ้ยเกิน
อร่อยเกิน
เกินบ้า
โอเค ง่ายมากเห็นไหมมีอะไรบ้าง มีหนึ่งคะน้าใช่ไหมสองกระเทียม สามหมูอะไร หมูกรอบ สามอย่างเนี้ยเอามารวมกันแล้วก็ปรุงมันก็เป็นเมนูแล้วใช่ไหม อร่อยไหมครับจำไว้นะลูกรู้เปล่า โอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับไม่ดีไม่ดีโอเคครับ